ทุกปี หมอกแดงจะคลี่คลุมหุบเขา ราวกับเลียนแบบกลิ่นเลือดโบราณ ตำนานผีปู่แสะย่าแสะ เสียงกลองจากหุบเขาเลือด ในป่าลึกแห่งล้านนา ยังมีเสียงกลองเก่าดังก้องจากเขาที่ไร้ผู้คน เล่าขานว่าที่นั่นเคยเป็นถิ่นของปู่แสะย่าแสะ วิญญาณนักรบยักษ์ผู้คอยปกป้องผืนดิน ทุกปี หมอกแดงจะคลี่คลุมหุบเขา ราวกับเลียนแบบกลิ่นเลือดโบราณ ชาวบ้านเกรงกลัว แต่ก็ยังนำเครื่องเซ่นไปวาง เพื่อไม่ให้เสียงกลองนั้นดังขึ้นใกล้หมู่บ้าน มีคำเตือนว่า ถ้าวันใดคุณได้ยินเสียงฝีเท้าใหญ่สะท้อนจากหุบเขา จงอย่ามองย้อนกลับไป เพราะสิ่งที่ตามมาอาจไม่ใช่เงาของคุณเองอีกต่อไป
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ฝากได้ไม่เกิน สามร้อย บาท ทำ turn สิบ เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ เจ็ดแปดเก้า steps